สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ วรรณวัฒน์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์กล้วยผงดิบ โดยเราได้ทำการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ
สำหรับสินค้าของเราแบบเดิมนั้นเป็นซองสีเขียวและหุ้มด้วยซองซิปพลาสติกแบบใส ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อธรรมชาติ ทางเราจึงเลือกใช้ซองสีเขียวแบบเดิม แต่จัดทำบรรจุภัณฑ์แบบใหม่ เป็นแบบกล่องที่สามารถเก็บไปใช้ต่อหรือรีไซเคิลได้ และยังเป็นการทำให้เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นอีกด้วย
และเราก็จะพามาดูรูปแบบ Product นะคะที่ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ
การจัดวางซองภายในกล่องเป็นแบบแนวนอน เรียงต่อกัน โดยมีจำนวน ยี่สิบ ซอง และยังมีการ์ดขอบคุณ พร้อมช่องทางติดต่อวางบนสินค้า การใช้สีของเรานั้นหลักๆเป็นสีเขียวและสีขาว ซึ่งสีเขียวสื่อถึงกล้วยน้ำว้าดิบ และสีขาวสื่อถึงความสะอาดในการผลิต และการเลือกใช้ตัวหนังสือเราใช้เป็นฟอนต์ไอติมสีเขียว โดยใช้ขนาดตามความเหมาะสม ทำให้กล่องของเรานั้นดูมีความ smooth ขึ้น และดูเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น กล่องของเราเป็นแบบสี่เหลี่ยมฝาเปิดที่ใช้กระดาษแข็ง สามร้อยสิบ แกรม และใช้งานพิมพ์แบบดิจิทัล ต่อไปมาดูรายละเอียดแต่ละด้านของเรานะคะ ด้านบนจะมีชื่อแบรนด์และชื่อผลิตภัณฑ์ รูปกล้วยและผงที่ทำจากกล้วย โดยพื้นหลังเป็นรูปที่สื่อถึงปากช่อง คือป้ายต้อนรับสู่ประตูอีสาน รวมถึงรางวัลที่ได้รับ ขนาดสุทธิ และเลขที่จดแจ้งด้วยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นชื่อแบรนด์แก้วทิพย์ ด้านซ้ายมีรายละเอียดวิธีการชง และสามารถสแกนดู คิว อาร์ Code ข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ ด้านขวามีสรรพคุณและข้อควรระวังตามในคลิป ด้านหลังเป็นคู่มือที่ใช้สแกน คิว อาร์ Code พร้อมกับมีที่อยู่และสามารถสแกนดู เอ อาร์ ได้ โดยข้อมูลใน เอ อาร์ มีทั้งหมด ห้า รายการดังนี้ หนึ่ง สินค้า โดยจะมีโมเดลของภายนอกและภายในกล่องของผลิตภัณฑ์แสดงอยู่ พร้อมกับเสียงเพลงที่แต่งขึ้นมาเกี่ยวกับสินค้าของเราด้วย สอง กระบวนการแปรรูป จะมีภาพและเสียงพากย์ของแต่ละขั้นตอน
กระบวนการแปรรูปของกล้วยน้ำว้าผงดิบมีดังนี้ เราจะใช้กล้วยน้ำว้าดิบแล้วเด็ดออกจากหวีทีละผล หลังจากนั้นนำจุ่มลงในน้ำเดือดแล้วยกขึ้นทันที แล้วนำไปผึ่งให้สะเด็ดน้ำ ตัดส่วนหัวออกเล็กน้อย แล้วนำไปเข้าเครื่องหั่นอัตโนมัติ ลักษณะจะเป็นแบบวงกลม จากนั้นนำไปเรียงบนถาดเตรียมเข้าเตาอบ ตั้งไฟบนล่างอยู่ที่ หกสิบ องศาเซลเซียส เข้าเตาอบ สาม ชั่วโมงจำนวน สี่ รอบ แล้วเตรียมเข้าเครื่องปั่นความเร็วสูง ปั่น สาม รอบ รอบละ สิบ วินาที เตรียมนำผงกล้วยดิบไปร่อนโดยใช้ตะแกรง ร่อนทั้งหมด สาม รอบ เราจะชั่งน้ำหนักก่อนเข้าอบ แล้วเทลงถาด เตรียมเข้าเตาอบ ตั้งอุณหภูมิไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส เพื่อไล่ความชื้น อบครั้งที่ หนึ่ง เวลา สามร้อย นาที แล้วชั่งน้ำหนักก่อนเข้าอบอีกครั้ง จากนั้นอบครั้งที่ สอง เวลา หกสิบ นาที ชั่งครั้งที่ สอง น้ำหนักหายไปต้องไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายใส่ภาชนะปิดสนิท เตรียมบรรจุ แพ็คใส่ถุงและบรรจุลงกล่อง เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผงกล้วยน้ำว้าดิบพร้อมทานแล้วค่ะ
สาม วิธีการชง จะมีการชงในแต่ละขั้นตอนบอก โดยเราจะทำเป็นคลิปและมีข้อความกำกับเพื่อให้ดูง่ายขึ้น
กล้วยน้ำว้าดิบ ส่งต่อคุณภาพกระบวนการบดละเอียดไม่มีส่วนผสมของสารเคมีเจือปน และยังมีขั้นตอนการชงง่ายๆ ตามมาดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเทน้ำร้อนตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่สองสะบัดซองก่อนเปิดเพื่อลดการฟุ้งกระจายของผง ขั้นตอนที่สามฉีกซองกล้วยน้ำว้าผงดิบ ขั้นตอนที่สี่เทผงกล้วยน้ำว้าลงไปในแก้วน้ำร้อน ขั้นตอนที่ ห้า คนให้เข้ากันเพื่อไม่ให้เกิดการตกตะกอน ดื่มเลยกล้วยน้ำว้าผงดิบผลิตจากธรรมชาติ ผ่านกรรมวิธีกินง่ายอร่อยมาก ตัวช่วยเรื่องท้องผูกแผลในกระเพาะอาหาร
สี่ เบอร์โทรศัพท์หรือ ไอ ดี ไลน์ ที่สามารถลิงก์ไปได้โดยไม่ต้องกดเอง และสุดท้าย ห้า แผนที่จะเป็น Google Map ของบ้านไร่สานฝัน คือแหล่งที่ขายสินค้าของเรานั่นเองค่ะ
และนี่คือรายชื่อสมาชิกกลุ่มของพวกเรานะคะ นำเสนออาจารย์วิทยามนตรีสาขาสารสนเทศค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจและเข้ามารับฟังการนำเสนอในครั้งนี้ค่ะ หวังว่าจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณค่ะ